สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab เป็นไงบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้เจี๊ยบจะมาเชิญชวนเพื่อนๆน่าจะมีหลายคนนะคะที่อาจจะเพิ่งผ่านมาเจอเจี๊ยบวันนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าเคยติดตามฟังเจี๊ยบอยู่บ้างแล้วเป็นระยะระยะแต่ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ยังไม่ตัดสินใจสักทีนึงว่าจะเปิดร้านดีไหมยังไม่ลงมือสักทีนึงนะคะซึ่งทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองนะคะอันนี้เจี๊ยบก็เข้าใจเพียงแต่ว่าเจี๊ยบอะอยากจะเชิญชวนจริงๆจังๆมากๆเลยค่ะว่ามาทำเถอะค่ะมาทำร้านมาเปิดร้านกันนะคะคืออย่างตอนนี้เจี๊ยบมีร้าน หลักๆอยู่4ร้านนะคะ eBay Poshmark Mercari แล้วก็ Etsy นะคะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักอยู่แล้วกันดีก็คือ eBay กับEtsy นะคะแต่ว่า Mercari กับ Poshmark เนี่ยเป็นร้านที่ยังเปิดอยู่ในโซนอเมริกาตรงนี้นะคะก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆคะ eBay กับ Etsy อ่ะก็มีของให้ลงขายได้เยอะแยะแล้วนะคะ คือสาเหตุหลักๆที่เจี๊ยบเปิดช่อง Junk with Jeab ขึ้นมาเนี่ยเพราะเจี๊ยบรู้สึกว่า คือเจี๊ยบเป็นพนักงานประจำนะคะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เช้าถึงเย็นมีเวลาทำงานร้านเนี่ยแค่หลังเลิกงานวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเองต่อวันนะคะมีเวลาทำจริงจังก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะคะแต่ว่า ตั้งแต่เจี๊ยบเก็บข้อมูลตัวเลขของร้านเจี๊ยบมาเนี่ยเริ่มเก็บจริงจังเมื่อปี 2020 ก็ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ เจี๊ยบเก็บตัวเลขมาเรื่อยๆเป็นคนบ้าตัวเลขนิดหน่อย <laughs> ก็ดูทั้งในเรื่องของจำนวนนะคะเรื่องของยอดขายกำไรต่างๆนานาคือเก็บมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นว่า รายได้จากการขายของออนไลน์ของเจี๊ยบเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแค่พาร์ทไทม์ทำไม่กี่วันละไม่กี่ชั่วโมงอะแต่รายได้ที่ได้อะค่ะเพื่อนๆมันมากกว่าน้ำจิ้มไปเยอะเลยนะคะ มันเป็นน้ำแกงได้เลยอะ <laughs> อันนี้เปรียบเทียบคิดเอาเองคือมันไม่ได้เป็นแค่น้ำจิ้มจุ๋มจิ๋มค่ะเพื่อนมันเป็นแบบมันเป็นเรื่องราวมันขายได้จริงๆแล้วมันยอดเงินมันเข้ากระเป๋าเราจริงๆนะคะ คือเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเกิดว่าทำงานประจำ แต่ว่ามันต้องมีเวลาเหลือบ้างแหละเนาะแบบหลังเลิกงานหรือว่าเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดเป็นคนชอบช้อปปิ้งชอบดูของนะคะ เจี๊ยบแนะนำเลยเพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนนะเจี๊ยบมั่นใจว่าสามารถหาของมาขายได้ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าอยู่ไทยอย่างเงี้ยไม่รู้จะขายอะไรดีโหเพื่อนๆคะอยากให้ไปดูย้อนคลิปเจี๊ยบเก่าๆนิดนึงไม่เก่ามากคลิปรอบที่แล้วหรือว่าไม่นานเนี้ยค่ะ คนไทยที่อยู่ประเทศไทยส่งของ ขายหมายถึงว่าวางของลงของขายบน eBay ใช่ไหมคะส่งของไปต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยนะคะโอ้บางคน วันคราวที่แล้วใช่ไหมคะจะทำ research ทำหาข้อมูลถ้าเพื่อนๆไปย้อนดูนะ ตุ๊กตาหุ่นยนต์เนาะตัวนึงแบบเป็นแสนโหน้ำลายไหล ยังไหลไม่เสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ว่าตอนนี้เพื่อนๆจะนั่งอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะคะ เราออกไปดูค่ะ รับรองว่ามันมีของที่ขายได้นะ จะช้าจะเร็วหรือว่าราคาสูงราคาต่ำอีกเรื่องนึงใช่ไหมคะ แต่เจี๊ยบเชื่อว่า วางทิ้งไว้เฉยๆ วาง มันไม่ก่อให้เกิดอะไรเลยอะใช่ไหมคะ มันเป็นขยะด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเกิดว่าเอามาลงขายอย่างเงี้ย อาจจะช้าหน่อยหรือบางตัวขายเร็ว เงินได้แน่นอนเข้ากระเป๋าเรา อันนี้เจี๊ยบว่าทำไมจะไม่ล่ะใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตโชว์ตัวเลขเล็กๆให้ดูว่าที่เจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบเก็บตัวเลขทุกปีทุกปีที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะขอโชว์จำนวนที่ขายได้ในรอบย้อนหลัง 3-4 ปีที่ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นกราฟง่ายๆที่จะเอามาให้ดูนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย อันนี้คือจำนวนสินค้าเป็นชิ้นจำนวนชิ้นที่ขายได้นะคะ ย้อนหลังกลับไป ตั้งแต่ปี 2020 21 22 แล้วก็ 23 นะคะ 24 คือปีปัจจุบันเพิ่งจะผ่านไปแค่ 2 เดือน เจ๊ก็เลยว่ายังไม่ได้เอามาดูนะคะ ดูย้อนหลังกลับไปก่อนดีกว่า ก็จะเห็นว่าจำนวนสินค้าชิ้นที่ขายได้ของเจี๊ยบเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ เริ่มตั้งแต่ 863 ชิ้น 1,023 ชิ้น 1,093 ชิ้น 1,146 ชิ้น ซึ่งอันเนี้ยเจี๊ยบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำแบบจริงจังทำเป็นแบบ เต็มตัวไม่ได้พาร์ทไทม์เหมือนเจี๊ยบอะน่าจะขายได้กว่าเยอะกว่าเจี๊ยบเยอะอะนะคะ อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเจี๊ยบขายแค่ เจี๊ยบทำแค่หลังเลิกงานเสาร์อาทิตย์วันหยุด แล้วที่สำคัญคือเจี๊ยบกลับไทยปีละ2ครั้งด้วย บางทีกลับไปคือแบบ ครั้งละเกือบเดือนอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าเวลาทำงานเจี๊ยบก็หายไปอีกเกือบ2เดือนต่อปีนะคะ คือพูดง่ายๆว่าจำนวนชั่วโมงที่ทำอ่ะ คือทำงานไม่หนัก พูดงี้ดีกว่า ทำงานไม่หนัก แต่จำนวนเงินที่ได้กลับมาค่ะเพื่อนๆ ย้ำอีกทีว่ามันมากกว่าน้ำจิ้มค่ะ คือ <laughs> เป็นน้ำแกงค่ะ มาแบบว่าหม้อใหญ่เลยทีเดียวนะคะ อันนี้จริงๆ พูดจริงๆ อยากให้เพื่อนๆแบบว่า ลองดูมากๆเลยนะคะ ลองทำดู เดี๋ยวยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวกราฟยังไม่จบ ออกนอกเรื่องไปอีกแล้ว <laughs> สาเหตุที่เจี๊ยบเอาเรื่องของจำนวนชิ้นที่ขายได้มาให้ดูนะคะ เพื่อนๆ เพราะเจี๊ยบเชื่อว่ามันเป็นตัวดัชนีบ่งบอก ที่ชี้ให้เห็นว่าร้านเจี๊ยบมีการเติบโตขึ้นทุกๆปีนะคะ ก็คือ ขายได้เยอะชิ้นขึ้นทุกๆปีนะคะ แต่คราวนี้เรื่องของยอดเงินเพื่อนๆคะ คือของเจี๊ยบนะยอดเงินก็เพิ่มทุกปีเหมือนกัน แต่ว่า บางทีเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ ลูกค้ามาซื้อบางทีบางปีอาจจะซื้อของที่ราคาต่ำมาหน่อย หรือบางปีซื้อของราคาแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทียอดเงินมันก็อาจจะไม่ได้ พุ่งขึ้นแบบว่าเป็นเส้นตรงเหมือนกับ เรื่องของจำนวนชิ้นเนาะแต่คราวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูสมมติคิดขำๆนะคะคิดขำๆสมมติบอกว่าอะ ปี 2020 863 ชิ้นสมมติบอกว่าเจี๊ยบขายทุกชิ้นราคาเท่ากันหมดเลยสมมุตินะคะ ตัวละสัก20เหรียญแล้วกันนะคะชิ้นละ20เหรียญ20คูณ35นะคะ700บาทนะคะสมมติว่าเจี๊ยบขายของทุกชิ้นที่เจี๊ยบมีในร้านเนี่ย ราคา700บาทต่อชิ้นเท่ากันหมดเลยนะคะคราวนี้มาดูซิ ปี 2020 700 บาทคูณกับ863เท่ากับ ขอจดนะคะ 604,000 กว่าบาทอันนี้นะคะมองเห็นไหมเอ่ยนี่คือปี 2020 นะคะ เสร็จแล้วพอมาดูปี 2023 เลยก็แล้วกันนะคะ1146ใช่ไหมคะชิ้นคูณกับเมื่อกี้บอกว่าราคาชิ้นละ700บาทนะคะ 800,000 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆนะคะมองเห็นใช่ไหม คืออันนี้คือง่ายๆให้เห็นว่ายอดขายจำนวนชิ้นเพิ่มขึ้นทุกปี ยอดเงินที่ได้ก็มันควรจะเพิ่มตาม ไปด้วยกันนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าบางทียอดขายเราหรือว่ากำไรก็ตามมันเอาแน่นอนไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ามาซื้อของที่ราคา สูงหรือราคาต่ำนะคะ ก็เรื่องของเรื่องนะคะเพื่อนๆที่จะทำคลิปวันนี้ขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าอยากจะชวนเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการว่าให้มาเปิดร้านกัน เจี๊ยบทำช่อง คลิป Junk with Jeab เนี่ยค่ะกำลังจะครบรอบ1ปีในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะคะและคลิปแรกที่เจี๊ยบทำเนี่ยเจี๊ยบชวนเพื่อนๆว่ามาทำอาชีพนี้กันค่ะถ้าเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งชอบดูของอาจจะมีเวลาจำกัดนะคะ อาชีพนี้เหมาะมากๆจริงๆเพราะว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้เหนื่อยมากไม่ได้หนักมาก มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็ เราใช้เงินแบบไม่ต้องรู้สึกผิด <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆคะถ้าเกิดคนชอบช้อปปิ้งจะรู้นะว่าบางทีเราก็ช็อปเพลินอะช็อปจนแบบว่า ไอตอนช็อปไม่ได้คิดอะไรเลยช็อปอย่างเดียวแต่พอกลับมาบ้านตายแล้วนี่ก็นะมีแล้วนี่ก็มีแล้วเต็มไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นความรู้สึกผิดลึกๆในใจใช่ไหมคะนิดนึงอะเนาะคราวนี้พอเราปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะออกมีร้านเปิดร้านออกไปซื้อของช้อปปิ้งเข้าร้านนะคะได้ช้อปปิ้งได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ได้เงินกลับมาจากการช้อปปิ้งนะคะ อันนี้เป็นอาชีพที่แนะนำจริงๆเดี๋ยวจะดูอีกซิว่ามีอะไรอีกบ้างที่อยากจะบอกเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าทำคลิปมาทำช่องมาจะครบรอบ1ปีแล้วตอนนี้มีเพื่อนๆติดตามอยู่จำนวนหนึ่งก็รู้สึก ตื้นตันมากเลยเพราะว่าวันแรกที่เจี๊ยบทำคลิปนะคะส่งไปให้น้องสาวดูน้องสาวบอกว่าโหเหมือนทนายเลย น่าจะชมนะคะอันนั้น ก็คิดว่าจะมีคนมาติดตามช่องเราไหมนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทำไปทำมามีเพื่อนใหม่จริงๆที่ไม่ได้เป็นเพื่อนส่วนตัวเลยประมาณ 4-5 คนตรงนั้นน้องสาวหรือว่าอะไรเนี้ย 2-3 คนนะคะ เพื่อนใหม่จริงๆเลยเนี่ย ประมาณ 99% นะคะ ก็รู้สึกดีรู้สึกว่า คลิปเราต้องมีประโยชน์บ้างแล้วนะ มันต้องช่วยเพื่อนๆได้บ้างแล้วนะ ถึงได้มีคนมาติดตาม มีคนมาดูช่องของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ อีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามมีข้อสงสัย หรือไม่มีอะไรแต่อยากจะคุยเฉยๆ ก็แวะมาได้ตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ใครยังไม่เปิดร้านขอให้เปิดได้แล้วนะคะ ใครที่เปิดแล้วขอให้กิจการรุ่งเรือง ร่ำรวย เฮงๆ ขายดี เป็นเทน้ำเทท่านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวคุยกันใหม่ สวัสดีค่ะ